ตามมาเลยลูก มาดูการไล่ล่าอย่างมีน้ำใจนักกีฬาสักบ้าง
มีมากเลย นกตัวนิดเดียวปืนกระบอกเบ้อเร่อ โอ้ยไม่อยากจะดูให้เสียตาเลย
อาฮ่าน้ำใจนักกีฬา คือยิงอย่าให้มันตั้งตัวได้ เข้าเป้าเป๊ะ
อ้าวพ่อครับ ได้ยินเสียงปืนค่อยยังชั่วที่ไม่มีใครเจ็บตัวนะ
ไม่มีใครเจ็บตัวเนี่ยนะ เชื่อเลย
เจ้าเหมียวพาซวย
อรุณสวัสดิ์คนไข้เป็นยังไงมั่งจ้าวันนี้ เช้าวันนี้คุณตู่เป็นยังไงมั่งเอ่ย โถยังคงเจ็บอยู่เหรอจ๊ะ
โอ้โหผมไม่ชอบสายตาเจ้าเหมียวแบบนั้นเลยอ่ะ
โถ่เอ้ยเงียบไปเลย
ดีจัง ได้กลับออกมาสักที โอ้โห
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด